มีหมูเต๊ด้วย
อืม มี
ไม่มี
มีไม่มีมีมีอยู่แล้ว
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี วัที่ยักษ์พัฒนาแล้วนั่นเนี่ยแต่รูปสวย
หมูเต๊ก็ไหม รีบๆเยอะ
หมูเต๊เก็บแล้วมั้ง
ๆยังยัง
เอาหมูเต๊ด้วยเหรอ
ไม่เอาเอา เอาต้มเจ๊จูต้มเลือดหมู ครับ ขอโทษครับ
อ้าวเราไม่มีลิงแล้วมาเลยนะ
เจ๊จู ไม่เป็นไรก็เดินนี่
ร้อยเท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้
ร้อยสามสอง หกสิบ เก้าห้าบาท
คือไอจิ้มค่ะอ้วนไทยเก้าสิบ เอ๊ะข้าวห้าบาทเองเหรอคะ
อืม
ถูกจัง
ก็หกสิบห้า
ว่าเก้าสิบบาท
ก็คนละหกสิบห้า ร้อยสามสิบ แล้วก็นะน้ำแข็งบาทหนึ่งสองบาท
พูดน้อยตีไปข้าวชามละ
ชามละเจ็ดสิบต้องว่าเจ็ดร้อยสี่สิบสอง โอ้ ตึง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 
หายได้ใจเสร็จมันก็ดีทำไมมันถึงให้ลูกมันเป็นใจเนี่ย
ตึงตึง ฮะ
ลูก
เหรอ
ลูกก็ไม่ได้เป็นสสนะแต่ว่า
อ่ะกำ
เป็นผู้ช่วยก็ได้นะ
กำหน่อยกำ
ก็ได้เย็บก็โอเค
กำหน่อยกำหน่อย
อุ้ย
เฮ้ย
เย็นมีเยอะ กลับไปแล้วไม่ตัดผมเนี่ย
ผม
วันที่ไปทำกายภาพอะวันนั้นอะที่โรงพยาบาลโทรมาแล้วยังไม่รับอะ
ทำไม
กายภาพโทรมานัดวันแล้วก็ไม่โทรมาแล้วโทรมาเมื่อไหร่อีก
อ้าวเหรอ
โทรกลับไปก็ไม่เคยติด
นี่ไงก็มีเบอร์โทรอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละ โทรกลับไปก็ไม่เคยติด
อ่ะเปลี่ยนละ รถมาแล้วนะครับ ไป
โทรกลับไปก็ไม่เคยติด
ถึงอุดร ใจ อืม สองหน้าแม่งเลยไม่ให้
ที่นั่งข้างหน้าไม่ใช่ลูกค้านั่นน่ะเจ้าของโรงแรม
เดี๋ยว
แต่ร้านข้างๆนั่งเมาโม
อืม อืม ทำมันจะทำมันเลย อ่ะมีขาละ อ่ะ ขึ้นบนรถก็มีรถแต่เนี้ย ขายอะระวัง จริง
นี่ยังเหมือนไม่มีแอร์ข้างบน
เฟิร์สก็ไปถามเขาก่อนมีแอร์ก็ขึ้นไม่มี
นั่นเนี่ยมองไปก็เห็น
มี เขาบอกแอร์เย็นฉ่ำเจี๊ยบเจี๊ยบ
ใครบอก
คอมเมนต์ไง
นั่นเนี่ย
ก็ถามก่อนเลยอะ
ต้องพูดไปต้องชัดสิ
มีแอร์ไหมคะ ไม่มีแอร์ เดินออก <laughs> มีแอร์ค่ะแต่ไม่เปิดค่ะ <laughs> เดินลง
ตั้งสี่ชั้น
ก็ไปถ่ายในโรงแรมเขาไงเหมือนแบบมาพักไง ได้อีกหนึ่งคอนเทนต์เลยนะ โอ้ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ ในตลาดโต้รุ่งนะครับคุณท่านโอ้มาแล้วโอ้สี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ <laughs>
นี่ไงซื้อหมูเจ๊ตรงนี้ก็ได้
ฮะ เดินจ้าจ้าที่
เนี่ยหมูเจ๊ตรงนี้ห้าสิบบาท
หมูสะเต๊ะ
เอาวะ
ไม่เอา
ก็อยากกินอยู่นะ
จะกินสเปน บอกสเปนสเปน โอ้โรตี ทำมารส โอ้ลูกชิ้นหนึ่ง
โอ้สองพันห้าร้อยสิบสองปลดออกเปลือก
ลูกชิ้น ลูกชิ้นนี้
นี่
ปังปิ้งไส้ทะลักไหนว่าโต้รุ่งเก็บกันหมดแล้วเนี่ย ผัดไทยเตาถ่าน
เฮียฟังผมไปแล้ว
อดกิน ญาติหน้าหมูหมัก ญาติ นู่นเปล่า
ต้องอยู่แถวนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่ตรงนู้น ใช่
โอ้อะไรก็รู้สึก
ลาบหมูผัดไทย ผัดไทยยายแก้มแดงเหรอ โอ้ ยอด ข้าวต้มห่อข้าวต้มห่อ ข้าวต้มห่ออ๋อ
อ๋ออ๋อ
หอ หอห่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 อไม่โทรหอห่อ อ๋อ
จบภาษาไทยนะ
ขนมไทยคุณยายต้อย
ต้นหลอกมาเดิน
ราดหน้ายอดผักเอ็มพลาย โอ้มาแล้วครับผม นี่โอ้
นี่พี่ตื่น
หมูทอด
ไม่ติด
น่าสิ ยาเกียวหังยศ ปานิตาสเต็ก อ้อมแอม เดินข้าง
อ้นหลอกไม่มีแล้ว
มี
เดินไปเองบัดรออยู่ตรงนี้
อ่ารออยู่นะ สีนวลเจ้าเก่า ขาหมู ลูกชิ้นเนื้อ หอยทอด กะเพรา โยสเต็ก คุณผู้หญิงไปดูแหนมมะ ร้านแหนมอ่ะ
ซื้อเลยเหรอ จะเอากลับบ้านนะ
ก็ซื้อไปข้างบนไม่ได้หรอหรือไง
ได้
มันจะมีกลิ่นในตู้เย็นเขาปะล่ะ
ใช่ ก็ค่อยซื้อวันกลับ
เหรออ่ะ อ่ะเดินนิดนึง จะไปละ
ห้าทุ่มแล้ว
โอ้ห้าทุ่ม คุณพระนี่ขนาดห้าทุ่มนะ กี่โมงนะ โอ้ห้าทุ่มแล้วสองแผ่นดิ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 นห้าทุ่มแล้วคนยังแน่นอยู่เลยคุณท่าน
กินนี่ดีกว่า
ไม่กิน ไปถ่ายตรงนั้นเนี่ย ฮักอะ ไปถ่ายรูปตรงฮักอะ
อะไรนะ
ไปถ่ายรูปตรงฮักอะ คนน่าจะน้อยแยะ
พอยังไม่ปิดไฟ
ถ้ารถมาขนาดนี้ ทำไมคนยังเดินอยู่เลยเนี่ย สุดยอด เป็นดูไบดูไบ